สอนท่าง่ายๆนะคะ เป็นแบบคนที่ ollie ไม่เป็นก็ทำได้นะคะ หรือว่าน้องๆมือใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นสเก็ตเนี่ยสามารถนำท่านี้นะคะ ไปฝึกหัดเล่นได้นะคะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สตอรี่เมย์ นะคะ และนี่คือรายการเมย์อยากทำ อี พี ที่สิบสี่ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่น้องๆหลายคนก็ติดตามรอเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ พี่เมย์จะมาสอนท่าง่ายๆนะคะ เป็นแบบคนที่ ollie ไม่เป็นก็ทำได้นะคะ หรือว่าน้องๆมือใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นสเก็ตเนี่ยสามารถนำท่านี้นะคะ ไปฝึกหัดเล่นได้นะคะ เป็นท่าที่พี่เมย์เล่นนะคะ ลงใน story หรือไม่ก็ลงใน short นะคะ และมีน้องๆหลายคนเนี่ยถามมาเยอะมากเลยว่าพี่เมย์ครับมันคือท่าอะไรครับพี่เมย์คะช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคือท่าอะไรอ่าพี่เมย์ก็รู้เหมือนกันนะคะว่าท่านี้มันชื่อว่าท่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าท่านี้วางขายังไงนะคะ ไปกันเลย ท่านี้นะคะมันเป็นท่าแบบแนว old school นิดหนึ่งนะคะ เราก็ไถมาปกติ แล้วก็ แตะจับแผ่น เฮ้ยลง มันมีชื่อท่านะ
ไม่รู้อ่ะ
เออมันมีชื่อท่าแต่ไม่รู้มันชื่อท่าว่าอะไร เป็นวันนี้ เป็นวันนี้เฮ้ค่ะเออแล้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ ที่รู้ว่าชื่อท่าอะไรก็ช่วยเม้นต์มาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการวางขาท่านี้กันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เรานำขาหน้ามาวางไว้หลังน็อตอย่างนี้ ขาหลังวางไว้ครึ่งฝ่าเท้าเต็มๆคล้ายๆกับท่า ollie เลยนะคะ แล้วเวลาเราจะทำอ่ะให้เราย่อทิ้งน้ำหนักไปที่ขาหลังแบ็คแผ่นขึ้น พร้อมจับแผ่นแล้วก็โดดออกมา พอกระโดดออกมาแล้ว มือที่เราจับแผ่นอยู่อ่ะให้เราเหวี่ยงแผ่นอ่ะ ไปทางนี้ เราสังเกตแค่ว่า nose ของเรานะคะ พอเราสะบัดแล้ว nose เราต้องกลับมาอยู่ด้านเดิม พอเราสะบัดแผ่นแล้วเราก็กระโดดกลับไปข้างหลังด้วย ก็คือแบบ พอเข้าใจไหมคะ
อยากลองทำนะครับ
เออ ขาหน้าลงเลย
แบบนั้นบอก
คล้ายๆแต่มันไม่ใช่หรอ <laughs> ไม่ใช่เนี่ยดูภาพช้าๆเดี๋ยวเธอดูภาพช้าๆเขาไหม
โห พอพอ get พอ get
อะไรวะ มันจะคือถ้าเกิดเรา เขย่งไว้แล้วไปเลยทีเดียวมันจะเป็นจังหวะเดียวเพราะว่าแผ่นเราจะหมุนพอดี หมุนแล้วเราก็เหวี่ยงตัวไปรับเลย
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนเธอก็เอามายืนสองขาเหมือนเดิมปะ
หรอ
ไม่รู้อะแนวมามาเหมือนมันสลับขากันปะ
เมื่อกี้ก็ทำเหมือนจะทำผิด
เออ
เออ
แล้วก็เหมือนตึ๊บตึ๊บ ที่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> งงอะ
เดี๋ยวใส่ภาพช้าให้ดูแล้วกันเผื่อน้องๆกูน่ะ
ดูไม่ทัน
กูมั่นใจเลยว่าต้องงงเพราะว่าท่าเนี้ยมัน เหมือนจะยากนะแต่มันไม่ยากเอาจริงๆถ้าเกิดเราเข้าใจอ่ะเดี๋ยวพี่เมย์จะไปทำภาพ slow ให้ดูนะคะเพื่อให้น้องอ่ะเข้าใจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูภาพ slow แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูภาพ slow ดูพี่ฉากันค่ะไป
มันอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วขึ้น
เออ
สมมติว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้น เธอลงพื้น
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็
ปึ๊บปึ๊บ งี้ปะ
เออ
สมมติจับงี้ ปึ๊บ อย่างงี้ปะ
เออเออคล้ายๆอยู่ เอ้ย เออคล้ายๆ เออได้ได้แต่มันต้องให้ครบร้อยแปดสิบ <laughs> ได้จริงเนี่ย แบ็คแรงไป เฮ้ย <laughs> เหมือนจะหล่อแล้วอ่ะ เออเหมือนจะหล่อแล้ว
ไม่อยากเล่นสเก็ตแล้วอ่ะ
เดี๋ยวขอเสริมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะไปดูภาพ slow ช้าๆกันนะคะสิ่งที่พี่อยากจะเสริมก็คือตอนที่เราแป๊กอะมือก็สำคัญนะคะที่เราจะจับมุมให้สังเกตแบบว่านิ้วโป้งเราต้องชี้ไปประมาณช่วงน็อตตรงนี้นะคะแล้วมันจะเข้ามุมอย่างพอดีนะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูภาพ slow ช้าๆกันเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะพยายามอธิบายให้ละเอียดยิบๆเลยนะคะท่านี้นะคะหลายคนอาจจะคิดว่ายากนะคะแต่ที่จริงนะคะไม่ยากนะคะลองพยายามดูคลิปบ่อยๆนะคะดูคลิปพี่เมย์นี่แหละบ่อยๆนะคะยังไงก็ได้แน่นอนค่ะพยายามเข้าใจจังหวะมันนะไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูภาพ slow กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรานำขาหน้าของเรานะคะ วางไว้หลังน็อตค่ะ และขาหลังนะคะ วางไว้ครึ่งฝ่าเท้านะคะ เต็มๆเลยค่ะ คล้ายๆกับท่า ollie เลยนะ ลักษณะตัวนะคะ ให้เราย่อและตัวพุ่งไปทางข้างแผ่นค่ะ ท่านี้นะคะ เมย์แนะนำให้ไถนะคะ ถึงจะทำง่ายนะคะ ให้เราไถมาวางขาตามที่พี่เมย์บอกนะคะ และเราก็ย่อตัวนะคะ ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาหลังแป๊กพร้อมกับมือหน้าจับแผ่น ตัวกระโดดออกมาจากแผ่นนะคะ หมุนตัว เหวี่ยงแผ่น และกระโดดเข้ามาในแผ่นค่ะ อ่า เดี๋ยวดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วางเท้าตามที่พี่เมย์บอกนะคะ ย่อตัว ทิ้งน้ำหนักที่ขาหลัง แป๊กแผ่น มือหน้าจับแผ่น กระโดดลงมาจากแผ่น เหวี่ยงแผ่นไปข้างหลัง พร้อมกระโดดลงมาในแผ่นนะคะ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ท่านี้นะคะอาจจะใช้ความไวในการทำนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ ไม่ยากค่ะ สู้ๆนะคะ
เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ดูท่าภาค slow ไปแบบช้าๆแล้วนะคะ หลายคนก็น่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แนะนำนะคะก็ไปดูบ่อยๆนะคะ <laughs> และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ รู้ว่าชื่อท่าอะไรนะก็ช่วยเม้นบอกหน่อย เพราะว่าพี่ไม่รู้จริงๆว่ามันชื่อท่าอะไรนะ เออ ก็ไปจำเขามาอีกทีถึงได้มาสอนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพี่เมย์ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์นะคะจะลงคลิปทุกวันอังคารและวันเสาร์นะคะ เวลาหกโมงเย็นนะคะ อาจจะ late บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย